ทัพที่รัฐบาลใช้คำอธิบายคำนี้นะครับโดยเฉพาะเอาพื้นที่ที่กองทัพอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ มา ให้พี่น้องประชาชนทำประโยชน์ด้านการเกษตรแต่ว่าคำว่าพื้นที่ที่ไปใช้ประโยชน์เนี่ยสนามกอล์ฟสนามมวยสนามม้าเนี่ยถือว่าใช้ประโยชน์ไหม ต้องจัดสรรให้ประชาชนไหมครับ
อันนี้ก็เราคิดอยู่ มันก็ต้องทำให้มาเป็นประโยชน์ เขาชอบพูดในวงการทหารมามวยหวยกอล์ฟ ที่ทำอยู่นี่
ครับ
ถ้ายังจะทำอยู่ต่อ คุณจะต้องให้เกิดประโยชน์กับ ภาพรวมแล้วก็เกิดทั้งคนแล้วก็กองทัพด้วยเช่น เงินเหล่านี้ต้องมาจัดระบบใหม่ ว่าหนึ่งอันไหนเป็นที่ราชพัสดุคุณต้อง ไป เขาเรียกว่าชำระ ให้กับพัสดุอันนั้นก็ตกแก่แผ่นดิน
ทาง กรมธนารักษ์
ถูกต้องกรมธนารักษ์อันนั้นก็ต้องตกประโยชน์แก่แผ่นดินอันที่สองรายได้อื่นเนี่ยทำยังไงเราจะเฉลี่ยไปถึงกองพลกำลังพลชั้นผู้น้อย แสดงเส้นทางมา เงินทั้งหมดมามวยหวยกอล์ฟนี่ถ้ามันได้ปั๊บให้มันลงไปกำลังพลชั้นผู้น้อยเป็นสวัสดิการกองทัพ ถ้าอย่างนี้ผมว่าสังคมไม่แปลก ก็มันเป็นประโยชน์ดีกว่ามันถ้ามันหายไปโดยไม่มีที่มาที่ไป
คือเราเข้าใจ สมมติสนามมวยแล้วอยู่ดีจะไปทุบเขาเอาพื้นที่มันก็
มันก็ยังไม่ใช่
ดูสิ้นเปลืองเกินไป แต่ว่ารายได้ที่ได้จากการทำที่กึ่งธุรกิจแบบนั้นเนี่ย
ตรงนี้ ครับ
จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายค่าที่
ต้องจากที่ตก
กรมธนารักษ์ก่อน
เป็นรายได้ของหลวง สอง มาดูที่นี้รายได้ที่ได้มาทั้งหมดมันควรจะไปที่ไหน วันนี้กองทัพมีปัญหาอะไรบ้างเอาไปเติมตรงนั้นได้ไหม
ครับ
กำลังพลชั้นผู้น้อยลำบากไปที่นั่น นี่
พอพูดเรื่องนี้แล้วบรรดาคนที่เกี่ยวข้องเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
ก็ดูยังไม่มีปฏิกิริยานะเขาอาจจะยังไปศึกษากันอยู่แต่เขาก็เห็นด้วยอ่ะเห็นด้วยมันต้องจัดระเบียบแบบนี้แล้ว
ไม่งั้นคนก็
เพราะ เมื่อก่อนสังคมก็ไม่ได้มองเรา
จะมอง
สังคมไม่ได้ท้วงติงเราก็ทำอะไรก็ได้แต่วันนี้เมื่อสังคมมันมาอย่างนี้แล้วนี่จะอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็ต้องทำอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงไป
พอคุณสุทินเข้ามาเนี่ย สัมผัสจากบรรยากาศภายใน บรรดาคนในกองทัพนายทหารระดับสูงเขารู้ใช่ไหมว่าข้างนอกมองเขาเข้าไปยังไง
เขารู้นะ
ก็รู้
รู้เขาก็รู้อยู่ แล้ว
ก็ตามโซเชียลอยู่เหมือนกันนะ
เขาก็ตามแล้วเขาก็ คล้ายๆกับว่าเขาก็รู้ว่าเขาเป็น
เป็นเป้า
ผู้ต้องหาของสังคม แล้วก็มีคนจ้อง
ครับ
นั่นเขาอยู่ เขาก็รู้แล้วก็ ตอนที่ผมคุยสัมผัส เขาก็เป็นมีคนมีความคิดใหม่นะ วันก่อนไปนั่งทานข้าวกับ นายกกับผู้นำเหล่าทัพอะ
ครับว่าที่ผู้นำเรา
คุยกันไปโน่นนี่นั่นปั๊บ ก็เห็นตรงกันกับนายกอยู่เวลาออกมา เขาก็เป็นความคิดใหม่คิดทันสมัยอยู่นะ
แต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้คุยได้สื่อสาร
ไม่ค่อยได้สื่อสารแล้วเราก็อาจจะมองเขาอีกแบบ เพราะฉะนั้นแต่เราพบได้ว่า คนคิดใหม่คิดเป็นแนวที่ใกล้เคียงกันนี่มันก็ทำงานด้วยกันได้มันก็ไปได้ แต่ถ้าไปพบแล้วปั๊บโอ้ตายเลยเขายังคิดดักดานอยู่ไอ้เงี้ยมืดมน
เหมือนไม่มีทางที่จะทำงานร่วมกันได้แต่ตอนนี้มันเปิดประตูแล้วว่าความคิดจริงๆมันตรงกัน
อันนี้มืดมน ใช่
เพียงแต่ว่าวิธีการขับเคลื่อนเท่านั้นแหละเหมือนกับรัฐมนตรีมาจากฝ่ายการเมืองก็จะมาเป็นตัวกลางคอยสนับสนุนสิ่งที่เขาจะทำอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่วิธีการครับ ครับ ใช่
เรื่องธุรกิจของกองทัพว่าไปแล้วเรื่อง